และแล้วก็มาถึงแล้วนะครับกับ Isuzu ปี สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้ผมเซลล์ใหญ่จะพามาดูนะครับว่า ต่างกับ สองพันยี่สิบสาม ตรงไหนบ้างนะครับและมีออปชันอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาและราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นเป็นแบบไหนไปดูกันเลยครับเซลล์ใหญ่อยู่ที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์นะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทางบางปูบางพลีแพรกษานะครับจะอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับท่านใดที่อยากจะดูรถตัวจริงหรือมาไม่ถูกนะครับ add ไลน์เซลล์ใหญ่ได้เลยนะเดี๋ยวเซลล์ใหญ่จะส่งแผนที่ไปให้นะครับผมและอยากจะดูรุ่นไหนนัดกันมาดูที่โชว์รูมได้เลย โอเคครับและที่อยู่ตรงข้างผมนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ฮะตัวที่อยู่ข้างๆก็คือรุ่น Space Cab L นะครับผมสังเกตไหมครับ ดี เอ หายไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเป็นรุ่นใหม่นะครับตัว ดี เอ ก็เลยตัดออกไปเหลือ L อย่างเดียวแต่สเปคดีกว่าเดิมแน่นอนครับเรามาดูกันรุ่นนี้นะครับใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะกระจังหน้าใหม่ทั้งหมดผมบอกว่ามันสวยมากนะครับที่อยู่ตรงหน้าผมนะโลโก้อีซูซุสีเงินนะครับแล้วก็จะมีเป็นคลิปตรงกลางแบบนี้นะครับหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบนลงมานะครับแต่ด้วยเพิ่มความใหญ่ของตัวนี้เพิ่มเข้ามาถือว่าสวยมากเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไฟนะครับตัวไฟนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์และ ไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมไฟไปเลยนะครับดูฝั่งนู้นก็ได้นะจะอยู่ในโคมไปเลยนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับส่วน ไฟตัดหมอกนะครับอยู่ตรงที่เดิมนะพร้อมระบบ Aerodynamic นะครับตัวนี้ก็คือจะเจาะทะลุไปถึงด้านหลังเลยนะครับเพิ่มความเสถียรในการขับรถมากขึ้นนะตัวนี้ถ้าใครอยากเห็นตัวจริง แนะนำเลยครับสวยมากเลยครับล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นิ้วนะครับจะต่างจากเดิมก็คือจะเป็นทำเป็นแบบใบพัด นะสวยงามมากกว่าเดิมเวลาวิ่งในท้องถนนนี่ก็ดูหรูหรามากกว่าเดิมนะครับมาพร้อมกับไซส์ยางนะครับผมตัวนี้ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้สวยงามมากเลยแต่ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นแม็กก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับสวยงามแต่งสวยเหมือนเดิมแน่นอนความกว้างความสูงของตัวรถนะครับผมในระบบ standard โดยที่ไม่โหลดนะครับตัว Space Cab นะ L นะความสูงโดยประมาณนะครับจะอยู่ประมาณนี้สักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอย่างผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ด สิบสอง นะครับดูความเทียบความสูงกันได้ครับอีกส่วนหนึ่งที่มีความต่างไปเลยนะครับก็คือไฟท้ายนะครับไฟท้ายของตัวรุ่น ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะมาเป็นดีไซน์เหมือนเป็นเกราะนะครับจะมีทั้งหมดสามขีดอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นถือว่าสวยงามมากนะมองกลางคืนที่ผมเคยมองมาแล้วนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้ตัวใหม่แต่ไปดูนะครับว่าจะแปลงใส่ปี สองพันยี่สิบสาม ได้หรือเปล่าท่านใดที่สนใจนะครับผมทักหาเซลล์ใหญ่ได้นะครับเซลล์ใหญ่อยู่ที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ลิงก์มีลิงก์มีอะไรตามข้างล่างนี้ได้เลยนะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาชมตัวจริงที่โชว์รูมก่อนก็ทักหาเซลล์ใหญ่ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ